สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Play a lot ครับ วันนี้อยู่กับเกม NFT Style MOBA นะครับ ที่ชื่อว่า League of Ancients หรือว่า LOA นั่นเองครับ หลังจากที่เขาทำการขายเหรียญของเขาเรียบร้อยครับ คลิปนี้เราจะมาวิเคราะห์กันครับว่าสภาพเหรียญของ LOA เป็นอย่างไรบ้างครับ รูปแบบเกมก่อนที่เตรียมตัวจะเปิดในช่วงกลางปีหน้า ระยะเวลาค่อนข้างนานนะ เราจะมาดูกันครับว่าเขาได้วางแผนทำอะไรบ้างในช่วงนี้นะครับ รายละเอียด detail เป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปวิเคราะห์ตัวเกมเฉยๆฝากกดติดตามช่อง YouTube Playalot แล้วกลุ่ม Facebook Playalot ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญในวงการเกม NFT นะ และตอนนี้ทางช่อง Playalot ก็มีระบบสมาชิก เพื่อรับชมคอนเทนต์พิเศษเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวเกม NFT การไลฟ์พูดคุยต่างๆครับ ใครสนใจสามารถติดตามได้ในคลิปรายละเอียดเรื่องระบบสมาชิกนะครับ LOA ครับ League of Ancients เกมลักษณะสไตล์เป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปเขาก่อนแล้วกันนะครับ รูปแบบของคลิปล่าสุดนะครับที่คุณได้ดูนะฮะก็คือการที่เลือก skin <laughs> เกมนี้มี skin นะและสามารถเอาไปใช้ในตัวเกมได้ครับ สามารถตกแต่งตัวละครให้คุณมีลักษณะท่าทางที่แตกต่างจากเพื่อนครับ skin ที่ทำอะไรครับ ย้อนเท้าความอีกทีนึง skin หลักๆเลยใช้ตกแต่งอย่างเดียวครับ ไม่สามารถเพิ่ม skill พิเศษในเกมได้ครับ ใช้เพื่อความสวยงามเนอะแต่คุณสามารถใช้ skin ของคุณเอาไป stake เอาไปฝากไว้ เพื่อทำการขุดเหรียญ LOA จาก pool ได้ครับ นอกจากนั้นครับทางเกมยังมีโหมดอยู่ทั้ง 2 โหมดนะ โหมดแบบธรรมดา normal ทั่วไปครับ ที่คุณสามารถเข้าไปเล่นเพื่อความสนุกได้ เลือกตัวละครตัวอะไรก็ได้ครับ กับโหมดแบบทัวร์นาเมนต์สำหรับคนที่ซื้อ NFT หรือตัว skin ของเขาครับ ใครที่มี skin ตัวไหน คุณสามารถเลือกได้เฉพาะ skin แบบนั้นครับ เมื่อเล่นจบคุณจะสะสมแต้มไต่ rank ทัวร์นาเมนต์นั้นๆเนาะและสามารถรับรางวัลจากตัวเกมได้มากกว่าคนที่ไม่มี skin ครับ มาดูใน roadmap ของตัวเกมครับว่าปัจจุบันนี้หลังจากที่เขาได้ขายเหรียญไปแล้วนะกิจกรรมต่างๆจะมีอะไรกันบ้างครับจาก roadmap นะปัจจุบันครับเขาก็ได้ทำการ list ขึ้น CEX นะครับ Centralized Exchange หลายๆตัวเลยครับ เดี๋ยวผมพาไปดูใน Twitter ของเขานะ ในช่วง quarter ที่ 1 ครับ ต้นปีหน้าระบบ Marketplace ต่างๆ ก็จะเปิดขึ้นมานะ ใครที่ได้รับการซื้อ NFT ของเขาตัว skin ต่างๆ แคปซูลต่างๆ นะครับ คุณสามารถไปทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนได้ในช่วงต้นปีหรือ quarter ที่ 1 ครับ ในช่วง quarter ที่ 2 ค่อนไปกลางปีนะ ระบบ staking ด้วย NFT ก็จะมาไอระบบขุดเหมืองนี่แหละครับ ที่คุณจะเอาตัว NFT ของคุณ เอาไปฝากเอาไปขุดเพื่อได้รับเหรียญ LA มาได้ครับ รวมไปถึงขั้นตอนในการฟิวชั่นครับ เพื่อให้ได้ NFT ที่มีความ rare มากขึ้นด้วยครับ จากนั้นครับในช่วง quarter ที่ 3 beta เกมก็จะเปิดขึ้นนะ หมายถึงว่ากลางปีค่อนไปปลายปีนะครับ และ phase แรกที่เขาจะออกมานะเขาบอกว่าอยากให้ตัวเกมสามารถเล่นที่ไหนก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นเขาจะออกมาใน quarter ที่ 3 ก็คือระบบ Android และก็ iOS ครับ จะเปิดมาให้เล่นในมือถือได้นะครับ รวมไปถึงการ private launch for e-sport player ระบบ e-sport จะมาในช่วงนั้นเหมือนกันนะครับ และปลายปี quarter ที่ 4 ครับ ระบบต่างๆ การ live stream Battle Pass ระบบทัวร์นาเมนต์ของ e-sport ก็จะเปิดแบบ full option ครับ ในช่วงปลายปีหน้าครับ ข้อมูลอัปเดตใน Twitter ของเขานะครับ ปัจจุบันมีผู้ติดตามสูงถึง 179,000 คนครับ และข้อมูลล่าสุดนะครับ เขา list ลงตัว Decentralized Exchange นะครับ คุณสามารถไปทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนได้ผ่านทางตัวนี้เลยนะ แล้วก็มีการฝากคู่นะครับ LA กับ BUSD นะครับ หรือจะทำการฝาก stake ตัว BWS เหรียญของทางตัว Decentralized Exchange นั่นเองนะครับ เพื่อทำการรับมาเป็นเหรียญ LA ก็ได้ครับ ใครสนใจใครที่อยากเป็นฝากสายฟาร์ม สามารถไปฟาร์มเหรียญได้นะครับ ส่วนต่อมาครับคือการประกาศครับรายชื่อผู้ที่ได้รับรางวัลครับจากกิจกรรมของเขาใน LA นะ กิจกรรม LA มีเยอะมากๆครับผ่านทาง Twitter ผมบอกเลยผมตามไม่ทันนะครับ เพราะบางกิจกรรมมารัวกันมากๆนะครับ และกิจกรรมนี้เนาะในการแจก beta capsule ครับผมเห็นรายชื่อนี่คุณปรัตกรนะครับเป็นรายชื่อคนไทยอยู่ในนี้ด้วยครับ ก็แสดงความยินดีกันด้วยนะฮะใครที่ลงชื่อเอาไว้เอาไปร่วมสนุกเอาไว้มาเช็คชื่อได้นะครับในประกาศของ Twitter ของเขานะ ข้ามมาที่แพลตฟอร์มอีกแพลตฟอร์มหนึ่งครับ นั่นก็คือเจ้า ApeSwap เจ้าลิงน้อยนั่นเองนะฮะ ก็มีการให้ฝากนี่คุณสามารถ stake เอาไว้นะครับ LA นะคู่กับ BNB เพื่อรับเหรียญ Banana เหรียญของแพลตฟอร์ม ApeSwap ครับ ก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็สามารถไป swap ผ่านตัว ApeSwap ได้เช่นกันครับ และหลังจากที่เราไปดู roadmap มาแล้วนะ จากข้อมูลเขาที่เตรียมจะเปิดระบบ Marketplace ต่างๆ ครับ Marketing ก็ขยันทำงานไม่แพ้กันนะครับ เขาเฟ้นหา e-sport Ambassador ครับ เพื่อเตรียมตัวที่จะมาโปรโมทโปรเจกต์ของ LA เพราะเป็นสไตล์ของ MOBA e-sport เต็มๆ ครับ ส่วนต่อมาครับก็คือการประกาศเป็น partner กับ Centralized Exchange อย่าง Gate.io ครับ ก็เป็นอีกเว็บไซต์หนึ่งที่สามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนเหรียญได้นะครับ LA ก็เป็น list ใน Gate.io เรียบร้อยนะครับ ซึ่งมาดูจาก Moon Sheet นะครับที่ OIG Partner ของเขาเนี่ยทำเอาไว้นะฮะราคา LA ณหน้าจอตรงนี้อาจจะไม่เหมือนราคาในตามท้องตลาดณปัจจุบันนะครับแต่ผมพาไปดูอีกทีนึงเขาคำนวณว่าปัจจุบันถ้าราคาถ้านะอยู่ 1.25 ครับ Market Cap ของเจ้า LA จะอยู่ที่ 110,000 US ดอลลาร์นะครับ และเขาก็predict เอาไว้ว่าถ้าโตขึ้นไปอีก 5 เท่า 10 เท่าจะเป็นอย่างไรครับ แล้วก็ราคาเหรียญรวมถึง Market Cap จะเติบโตไปได้ขนาดไหนครับ มองภาพอาจจะมองไม่ออกนะครับ ผมพาไปดูในราคาเหรียญก่อนเลยแล้วกันนะครับ LA ครับ ปัจจุบันราคาเหรียญอยู่ที่ 0.9 US ดอลลาร์นะครับ 0.9 เนอะมี Max Supply อยู่ที่ 1,000 ล้านเหรียญครับ ถ้าไปดูจากกราฟราคาณวันที่เปิดตัวมาเลย ก็พุ่งขึ้นไปนะ 1.6 1.7 US ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ทิ้งตัวลงมา ปัจจุบันก็อยู่ในแนว sideway ครับ วิ่งอยู่ประมาณนี้เนาะ 0.8 0.9 1 US ไม่เกินนี้นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ผมนะ ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะครับ ถ้าใครไปเปรียบเทียบกับตัวเหรียญอื่นๆ หรือเกมอื่นๆครับ ที่มี total supply อยู่ที่ 1,000 ล้านเหรียญ คุณจะสังเกตเห็นว่าราคาจริงๆ ที่เหรียญนั้นวิ่งอยู่ประมาณ 0.3 0.4 เท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นครับ ถ้าเปรียบเทียบแบบนี้ราคาของ LA ก็สามารถตกไปได้ขนาดนั้นเหมือนกันครับ แต่แน่นอนครับ ถ้าคุณย้อนกลับไปดูผู้ติดตามใน Twitter ของเขาที่มีมากถึง 170,000 คนครับ มีคนติดตามโปรเจกต์นี้และเหรียญเหรียญนี้อยู่ค่อนข้างเยอะนะครับทำให้ราคาเหรียญถือว่าสูงนะ ถือว่าสูงนะครับ จากเทียบกับ Total Supply ของเขานะครับ และหากไปดูตัว Market Cap ครับ ถ้าราคาปัจจุบันเนาะ 0.9 นะครับ Market Cap เขามุมซ้ายตรงนี้อยู่ที่ 530,000 US ดอลลาร์ครับ และ Full Dilute อยู่ที่ 900 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ ถ้าไปเปรียบเทียบเกมที่แนวเดียวๆกันนะ มาดูเจ้า Thetan Arena ครับ ราคาปัจจุบันเขาอยู่ที่ 8 US ดอลลาร์สหรัฐครับ Max Supply มีอยู่ครึ่งหนึ่งนะ ครึ่งหนึ่งของ LA ครับ คือ 400 ล้านเหรียญ 400 ล้านเหรียญนะครับ Market Cap อยู่ที่ 576 ล้าน US ดอลลาร์ครับ Full Dilute อยู่ที่ 3,400 ล้านครับ ถ้าเกิดว่าคุณหารลงครึ่งหนึ่งนะ จากตัว LA มาเปรียบเทียบกับ Thetan นะครับ ถ้าเอา Max Supply มาชนกันคิดว่า Thetan Arena Total Supply อยู่ที่ 1,000 ครับ เพราะฉะนั้นตัว Market Cap เนี่ยก็ตีคร่าวๆว่า 1,500 ล้านเหรียญครับ แสดงว่าตัวของ LA ครับสามารถไต่ขึ้นไปอีกได้ประมาณ 2-3 เท่านะครับจากราคาเหรียญณปัจจุบันนะ อันนี้คือการคาดการณ์เฉยนะครับ แต่ครับแต่นะฮะระยะเวลาตัวนี้มีผลโดยตรงครับกับเจ้า LA ถ้าใครที่ดูจาก Timeline Roadmap นะ เราเหลือเวลาอีกครึ่งปีครับ ครึ่งปีกว่า LA จะเปิดจริงๆ ในช่วง quarter ที่ 3 ของปีหน้าครับ เพราะฉะนั้นน่าสนใจเลยทีเดียวครับ ว่าตัว Marketing หรือทีมงานผู้พัฒนาของ LA จะทำอย่างไรครับ ปัจจุบันเขาก็มีเทคนิคต่างๆนะมีการจัดกิจกรรมผ่านทาง Twitter หรือผ่านทางตัวเกมครับ การที่เฟ้นหาตัว e-sport Ambassador เพื่อมาโปรโมทให้ผู้คนเริ่มรู้จัก LA ครับ รวมไปถึง Ambassador อื่นๆด้วยนะครับ ตัวนี้ผมขออุบไว้ก่อนละ แต่ใกล้ๆเนี้ยก็อาจจะมีการโปรโมทกันมากขึ้นครับ เรียกได้ว่าเรื่องของเวลาครับ เป็นทั้งข้อดีและข้อเสียนะ ข้อเสียก็คือว่าระยะเวลากิจกรรมมันห่างเกินไปกว่าที่เกมจะเปิด อาจจะมีคนที่เทขายเหรียญเพื่อไปช้อนทำกำไรเกมอื่นครับ แต่ข้อดีของเขาก็คือว่ามีเวลาให้เขาทำการ marketing หรือการพัฒนาแผนให้มากขึ้นครับ ใครสนใจระบบตัวเกม LOA เองนะครับ สามารถไปติดตามได้ทั้งผ่านทาง Twitter ของเขานะครับ กลุ่ม Telegram ทั้งกลุ่มหลักนะ แล้วก็รวมไปถึงกลุ่มคนไทยด้วยครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ และอีกช่องทางหนึ่งก็คือทาง Discord ของตัวเกมเองครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเหมือนเดิมเนาะ เข้าไปพูดคุยนะครับ เพื่อหาข้อมูลอัปเดตต่างๆ รวมไปถึงกิจกรรมอีเวนต์ต่างๆ ได้นะ ก็ระยะเวลานี้นอกจากที่เขาจะเปิด Marketplace ในต้นปีหน้านะครับ และระบบการ staking กิจกรรมต่างๆ ก็มารัวๆเหมือนกันครับ ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปข้อมูลทั้งหมดสำหรับเจ้า LOA ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ